โอ้โห ชิบหายแล้วปลาดุก เอ้ย นั่น สั่นหัวขอน เฮ้ยหายโอ้โหปลาดุกเหมาะปลาดุกเหมาะ
โอ้ยกำลัง กำมันกำเนี่ย
วันนี้จอมกี่บอลแล้วเนี่ยครับไอ้
โอ้3 บอล4 บอลละสักตัว
โอ้โหคุณตีนถังกันหมดแล้วกัน สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
เฮ้ยจับขับรถอะมา
แกนเลย
ของใคร
ตัวไข่ก่อน
ต้นก่อนนะ
ไข่ไปนะ หนึ่งหนอมา เจ็ดโอ้ออกเจ็ดเฮ้ยไข่เนี่ยต้นไง
ครับ
โอ้ต้นนี้หมดเลยนะเนี่ย
นี่ของผม
เจ็บมาวันนี้ตัว
ได้ไป
อ๋อได้ไปละ15
แห่งการครับ
ล็อก15นะฮะ กลางบ่อนะ ก่อนไปก่อน8 โมงนะวันนี้จับล็อก8 โมงนะจับล็อกสายหน่อยนะ
เราจะหาด้วยกันนะ
สุดเหยื่อกัน นี่ใช้ เซ็ต
มันวิ่ง
สามประสานนะสามประสาน น้ำ
เรา
เชื่อน้ำนะ 1 2 3 4 5 6 7แถมให้
แปลกนะโทษ นิ้วถามอ่ะแปลกกับผมผอมไหม
ประมาณ30 กรัมนะประมาณ เหมือนเดิมครับเหยื่อ3น้ำ1โอเค
รถเหนียววะมือเนี่ย รถเหนียวดีกว่าครับรถเหนียวเห็นไหมนะ
1 2
ย้ำหน่อย โกงยังมั้ง
3
โอเค
กาเบียลูกพี่งั้นมีเจ็ดลังนะปล่อยเขาเต็มตีเลย
กะวันนี้นะ ตายฮะ
ปล่อยมันเต็มตีเลย
เฮ้ยเฮ้ย
ครับสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่ผู้มีใจรักในการตกปลาทุกท่านนะ ก็วันนี้เราอยู่ที่ Lake Monster Fishing Park นะครับวันนี้เป็นแมตช์ meeting นะฮะก็ นับนักกีฬา20-40 ท่านนะฮะค่าสาย0 บาทนะครับวันนี้ตกฟรีนะฮะลงปลา ปลาดุกไป50 โลปลานิลอีก50 โลนะลงเป็น100 โลแล้วก็มีปลาค้างบ่ออีก ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะฮะก็ถ้าจำกันได้แมตช์ที่ผมไปตก บ่อโรงเรียนห้วยกอดนะฮะปลาที่ได้ทั้งหมดมาลงบ่อนี้หมดเลยนะฮะรวมๆก็ น่าจะ50 โลได้อยู่นะฮะสำหรับวันนั้นนะ ก็วันนี้ก็เปิดให้ตกนะ กติกาก็ ตอนเช้าตก27ทุกคนนะฮะบังคับตก27จนถึง10 โมงแล้วก็ใช้ตัวเบ็ดเดียวนะฮะ เริ่มจับล็อก8 โมงตก9 โมงนะฮะโอเคครับเดี๋ยว ตอนนี้ผมจัดของเสร็จหมดละเดี๋ยวรอเวลาแล้วก็ลงเหยื่อพร้อมกันนะครับผม หวังว่าวันนี้จะสนุกนะวันนี้มัน meeting ครับไม่ต้องคิดอะไรมากครับ มาครับลุย โอเคครับมาลุยครับลุย ลุยครับ ลุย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  ได้เวลาแล้ว โอ้โห ชิบหายแล้วปลาดุก ตัวแรกปลาดุกเห็นแล้ว
ครับ ครับขึ้นแฮนเลย
โอ้
เดี๋ยวเขาไปตัวครับ
ตัวแรกปลาดุกนะฮะ ทั้งเพหัวสั้นหมดเลยฮะ มุมนี้มีกับปลาดุกแล้วนี่
เอ้ย นั่น นั่นนั่นสันหัวค้อน อุ้ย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 
โอ้
ไอ้ดุกอีกแล้ว
หอมหอมอู้โหซับอย่างนั้นตายละ
หายโอ้โหปลาดุกหมอปลาดุกหมอ อุ้ย
โลตัว ต้มแดงเลยนะ แต่ตีนเขาได้รถบอมเดียวแล้วรถ
ตักยากเว้ยปลาดุกนี่ โอ้ โอ้ โอเค
ก็เป็นบอกว่าย้ายตีนเขาได้อันเด้อ
ดุกอีกแล้ว
แห้งไปแห้งเงาแห้งไปแห้งเงา สัตว์ปลาย่างนี่วัว
หาสามได้แล้วกำเดียวมันได้ ลงคอแล้ว
นั่นแหละ ไอ้กันล่ามได้เลย งานเข้าเลยเนี่ย
ไซส์ใหญ่มากครับ โอ้โห
ว่าอู้โหซับกำเดียวผมได้
ดุกแตกดุกว่าเนี่ย ตัวมันเล่นเล่น
อยู่ตีนเขาได้เนาะแล้วก็ บอกว่า ถ้าแบบตันก็ เอาไปรถบุกก็ได้นะ เยอะนะ
อ้าวหลุดพอดี
ตัวจะได้ปะ ตัวได้
เไงแต่แนวดุกอะ ปลานิ้นมากินเลยนะนี่ไม่แต่ปลาดุกนี่เจ้าเนี่ย เอาเรียบร้อยแล้ว เออกูรู้ตัวเอ้า
ว่าตัวใหญ่ไม่เห็นหรอ
เออไอ้
เตาสกัด
จะเอาเข้าปากนี่แหละรุด เนี่ยขออะไรเงี้ยงมันไปจะเนี่ย ผ่านไปครึ่งชั่วโมงครับ เงียบทั้งบ่อ <laughs> ตอนนี้เงียบเลยนะส่วนมากที่กินก็จะเป็นปลาดุกนะปลานิลยังไม่กินเลยนะ น่าจะเป็นเพราะ อากาศหนาวด้วยแล้วมั้งฮะ เดี๋ยวตามต่อฮะ เดี๋ยว ลองออกระยะไกลดูนะฮะตอนนี้มันเงียบเนาะ ก็ลุยเลยฮะเปลี่ยนเป็น4-5นะ ของเมื่อวานของ เซตไซน่าของคลิปที่แล้วเลยนะ มา โอ้ไก่นี่ใส่เสียบไม่น้อยก็ได้ ใส่เสียบไม่น้อยอ่ะใส่เสียบไม่น้อย ไก่ก็ได้ไก่ก็ได้เนาะ ต้น เอาไปกินก๋วยเตี๋ยววะ ไปกินก๋วยเตี๋ยวปะ ไปอ่ะ ครับ10 โมง 10 โมงกว่า เดี๋ยวไปหาก๋วยเตี๋ยวกินดีกว่าครับเพราะว่า ปลาไม่กินนะไป
เผื่อ
นี่
ไปด้วยกันไป ลุกมา
ตกปลาดีๆไม่ชอบนะเดี๋ยวไปกินก๋วยเตี๋ยวก่อนครับ
เร็วเร็ว
เตี๋ยวก่อน กินก๋วยเตี๋ยวกลับมาละ เอ้ยเงียบกริบเลย
โดน พร้อมแล้ว
ตอนนี้ เที่ยงกว่าจะบ่ายโมงนะ บ่อนู้นที่เราตกกันนะ เงียบแบบ
บนนะ
ตั้งแต่น้ำเดือดมันเดือดอยู่ประมาณ20 นาทีนะฮะปลาดุก แล้วก็เงียบไปเลยนะปลานิลไม่กินเลย
คุณเอาพี่นะ
ตอนนี้เจ้าของบ่อแกบอกว่า แกมีบ่ออยู่5 บ่อนะฮะ ไปตกตรงไหนก็ได้แล้วแต่นะ ตามสบายนะฮะก็ กระจายกันไปนะฮะตอนนี้ที่บ่อหลักเหลืออยู่2 คนนะที่นั่งตกอยู่นะเพราะมันเงียบเนาะ ผมกับน็อตก็มาบ่อนี้แล้วกัน เมื่อกี้นะต้นย้ายไปบ่อนู้นเขาโดนสัตว์ใหญ่แล้วแต่ว่าหลุดนะเดี๋ยวผม ลองนี่ดูเผื่อจะมีอาการทุ่นมีอะไรมาให้ชมกลัวคลิปมันสั้นนะ ลุยครับ โดนเลยโดนเลยโดนเลย สวิงแล้ว
นี่
หายแล้วเนาะ เดี๋ยวพี่ชอบมันสวิง เดี๋ยวยืมไว้ก่อนนะ ยืมไว้ก่อนนะ
แบตป๊อตมันยกได้แล้วนะ
วิ่งไปก็ได้เลยครับ
ของผมฮะนะครับ ของนั่นจะทำแดงๆอะไรพี่ บ่าบอกไปไหนกับไปแอนทามาไก <laughs> ไปไหนกับไปแอนทามาไก เฮ้ยซิว
ปืนตักแซบอ่ะ
ซิว
ตัวหนังมงให้อย่าเกียร์
เนี่ยครับ
ป่าอยู่นั่นว่ะ หาบัลลังก์ตัวนั้นนะ
ลอยกัน
เดี๋ยวร้อยเล่นหาบัลลังก์กัน ครับเจ๋งนะครับครับเจ๋งนะ น้องน็อตโดนแล้วครับ
มันทัว
วันนี้จอมกี่บอลแล้วเนี่ยครับไอ้
โอ้3 บอล4 บอลละสักตัว
นี่ฮะ เมื่อกี้ผมย้ายมาตกบ่อ อีกบ่อหนึ่งนะ ลองดูนะฮะ ลง2-3 ไม้โดนเลยปลานิลไซส์เกือบโล ขยับมาอีกบ่อหนึ่งแล้วนะฮะ วันนี้เป็นก๊อฟ3 บ่อละ เมื่อกี้โดนไปตัวหนึ่ง แต่ ไม่ได้เอากล้องมาด้วยนะเมื่อกี้มาตัวเปล่า นี่หันพิมพ์หน่อย มาครับ บ่อที่4แหม่ ก๊อปซีบอแล้วเนี่ย ไหนว่าการมันเป็นจะได้
โอ้มันเมา แบบ นี่ ถ้าเวลามาไหนนะเวลาเปิดนะ
ผมเผื่อได้เจอกันนี่
แล้วก็ด้ามเขาอ่ะด้ามเขาขอเขาไว้เป็นรักเจอนะ
โอ้
โอ้เนี่ย
ยกำลัง
กำมันกำเนี่ยหาอากาศล่ะ หันเนี่ย
หันละหันละ นิดเดียวนะมันจะไปนี่
เนี่ย ติดตั้งหลังเนี่ยมันแบบตาย
นะตอนนี้ก็3 โมง กว่าละ เดี๋ยวว่าจะพอแล้วนะฮะเดี๋ยวจะเก็บของแล้วนะฮะเดี๋ยวอาบน้ำนะฮะแล้วก็ค่อยมาที่บ่ออีกทีนะตอนเย็นมี meeting กิจกรรมล่องกองไฟกันนะฮะก็เป็นการ สังสรรค์นะฮะกินดื่มกัน พบปะ ในกลุ่มนะ กับคนในกลุ่มนะเดี๋ยวเรากลับไปอาบน้ำก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมานะฮะ ก็วันนี้โดยรวม ตอนเช้านะเราก็ตก27นั่นแหละฮะแล้วก็ ตกตัวเบ็ดเดียว ตัวเบ็ดเล็กๆเลย เป็นอิซึมาเบอร์3หรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิดเอ้ยเป็นชินุเบอร์ 0.5 นะ แล้วก็ใส่สายเล็ก เริ่มตกก็มันจะเป็นปลาดุกนะที่กินทั่วบ่อเลยนะกินก็ กินเกือบทุกคนนะแล้วก็ กินอยู่แป๊บเดียวแล้วก็หมดเลยหายเลยนะฮะ ปลานิลนี่คือไม่กินเลยนะวันนี้ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไรนะ มาแล้วก็หลังจากนั้นปลาไม่กินแกก็บอกว่าตกได้เลยบ่อไหนก็ได้เดินไปตกเลยตามสบายนะเพราะว่าบ่อพวกนี้มีปลาอยู่แล้วนะฮะแต่ว่ามันก็ไม่กินนะฮะผมไปตก บ่อแรกน้องน็อตได้ไป2ตัวนะได้ปลานิลตัวหนึ่งกับสวายตัวหนึ่งแต่ผมไม่ได้ผมย้ายไปอีกบ่อหนึ่งได้ปลานิลตัวหนึ่งแล้วก็ไม่ได้ย้ายมานี่อีกก็ไม่ได้นะสรุปก็คือได้ปลาอยู่5ตัวนะวันนี้เป็นปลาดุก4ปลานิล1นะครับผมก็ลากันไปเพียงเท่านี้ฮะไว้เจอกันคลิปต่อไปนะฮะ ก็ฝากไว้ด้วยนะฮะกับ ผลงานของเรานะปลาอยู่อีกบ่อนึงนะผมน่าจะไม่โชว์ผลงานรวมละน่าจะแค่นี้นะฮะโอเคครับก็จากกันเพียงเท่านี้ครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับผม